เจิดเอ่ยเจิดเจิดสรีเมียนประ เจิดเอ่ยเจิดเจิดสรีเมียนประ มาเจอคนงามอยากถามสักนิดหน่อย โอ้แม่สาวน้อยมีแฟนหรือยังเออ
เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเอ้ยเจ็ดไอ้เจ็ดแม่ เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเอ้ยเจ็ดไอ้เจ็ดแม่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 
ไอ้บ้านกูแท้มาถึงมาด่ากูเจ็ดแม่ ใครวะเนี่ยใครใครใครฉันต้องกลัวใครแกเป็นใคร
กลัว
กลัวอะไร
กลัว กลัวใช่ใช่สิใช่
ใช่อะไร
พี่
ใครเนี่ยใครแกเป็นใคร
ใคร ใช่ไหม
ชื่อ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 อะไร
ใช่สิ
ใช่
คติยาไง
ขัตติยา
ใช่ใช่ใช่
ขัตติยาเป็นอะไร
ใช่คติยาไง
เป็นอะไร
คติยาเป็นเจ้า
โอ้แต่ขัตติยา
ใช่
อย่าลืมขัดตีนด้วยนะ
เป็นเจ้า
เออเป็นเจ้าเหรอเจ้าอะไรอ่ะ
เจ้าลิเก
เจ้าลิเก
ใช่
เฮสลามานาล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 า
เล่นแล้วก็เล่นไม่ดี เล่นแล้วก็เล่นไม่ดีค่าตัวก็จะเอาแพงๆค่าตัวก็จะเอาแพงๆทะเลวังกักเวลายัดหาก็แย่ก็แย่
เฮ้ย คณะไหนอ่ะ
ศรรามน้ำเพชรเนี่ยแหละ
โอ้ แล้วใครเล่นไม่ดี
หลายคน มีของกินก็กินไม่ทันพวกมัน
เออ อะไรเนี่ยเจ้า
อีดอกดินใส่ถุงกลับบ้านทุกวัน
ใครก็แย่งกูไม่ได้กูจำยางได้ ยางฉันใช้มิชลินเลยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
มัดถุงแกงไว้ ไอ้วะ
เอาลงกันก่อน
เออตอนดีๆก็ไม่ได้ซะด้วยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่จ๋าสุดสวยนะคะตอนดีๆก็ไม่ให้เนาะ ตอนดีๆก็ไม่ให้เอ๊ะเหมือนมีคนจะเรียกเอ๊ะใจ
หมูเล่นแล้วอยู่ตรงนั้นก็เลยเผื่อเขามาจริง
เออ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ต้องร้อง เดี๋ยวค่อยร้องตอนเล่น
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เออ
แม่เตรียมรับพรจากน้องน้ำเพชรนะครับผม
ขอให้ทุกท่าน รวย พอ รวย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมอยากรวยก็ไม่ต้องรับอวยพรแค่นี้เนี่ยใช่ไหมขอบคุณครับ
กลัวนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออแต่งตัวพวกนี้แกแต่งขึ้นว่ะ
ขอบคุณพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอร่อยค่ะ อร่อย
ก็เดี๋ยวค่อยคุย เออของเต็มปากแล้วมาห่วงคุย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลัว
ว่าอะไรล่ะใครนั่นน่ะ มีสารส่งมาเจ็ดคำ
ฮะ ว่ายังไงนะท่านพี่
มีสารส่งมาเจ็ดคำ
มีข้อความส่งมาเจ็ดคำ ท่านพี่ เราจะไปจุติกู้โลก ไอ้พวกงูมาร มันเหิมเกิมยิ่งนัก ข้าจะไม่ยอมให้พวกมัน ขึ้นมา บนวิมานของข้าได้ เตรียมค่ายก่อนให้พร้อมสับ วันนี้ข้าจะปราบพวกหมู่มารให้สิ้น ท่านพี่
ว่า
เราจะไปปราบหมู่มารกันได้หรือยัง ไม่ไปเห็นแก่เงิน
เดี๋ยวก่อน <laughs> เออตรงนี้ได้ย้ายไปไหนล่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่จะเอาหนังกระติกไปฟาดเขา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่ลูกเอส
เห็นไหมล่ะความลำบากลำบนนะ
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ท่านพี่
ว่า
เมื่อไหร่เราจะไปจุติกู้โลก
แล้วก็เดี๋ยวก็รอจุดตังแป๊บนึง
อืม
จุดติจุดตังก่อนแป๊บนึง
ขอเวลาสักครู่นะแม่นะ
น้องน้อง
แต่คนนี้
เออ
นี่ไงใช่นักร้อง
ใครแกเป็นนักร้องเหรอ
ใช่เป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
เออเป็นนักร้อง
มีเพลงของตัวเองไหม เป็นเพลงขี่ม้า <laughs> เพลงม้าหรือเปล่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ เป็นมีมีเป็นนักร้องนะ
เป็นนักร้องมีเพลงตัวเองไง
ใช่มีเพลงด้วย
โชว์ไปเลยโชว์เพลง
ได้เลยมิวสิก
ดึงปะดึงดึงปะดึงดึง ครับขอบคุณครับ เฮ้ย ร้องไปสิคนก็รอฟังอยู่
ร้องอยู่เนี่ยเอาใหม่อีกรอบนึงตีดีๆหน่อย ตั้งใจตีหน่อยเออ
ครับเออ ครับขอบคุณครับ ทำไมไม่ร้อง
ร้องแล้ว
ร้องอะไรไม่เห็นได้ยินเลยเพลงอะไรเนี่ย
เสียงกระซิบ เงียบกริบ เคยเล่นไปแล้วที่เนี่ยมุกเนี้ยแม่เขาจำได้
เหรอ ใครจำได้
ใช่แม่เขาจำได้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเราถ่ายรูปก่อน โอเคคนเขาอุตส่าห์มาจากในเมืองมาหาพี่ถึงในป่า
อืม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากให้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี
ขอบคุณครับ มันลำบากไหมเล่า มันลำบากไหม
ค่าเวลาเนี่ยหิวใจพี่เขา
เออ
พี่เขาชอบ
ฆ่าเวลาเนี่ยฟังเพลงแล้วเดี๋ยวจะฆ่าคนอีก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปอะไร
กลัว
ไปอะไรฮะน้องหญิง
ทำทำอีกอะท่านพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้คนเดียวอะ
คนเดียวนี่เนี่ยเดี๋ยวไปแบ่งกันใช้ไปแบ่งกันใช้เออ
ถามดูถามดูเฉยๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้คนเดียวอีกแล้ว ไม่เป็นไร ถามดูเฉยๆ
ครับ มึงถามมีเลสไนซะแล้วไง ไปถามมีเลสไนแล้ว
เร็วเร็ว
ขอบคุณครับ
ช่วยช่วยนะช่วย
เออ
ไป
ช่วยช่วยได้ แต่ยังอ๋อแบงค์แบงค์ ขอบคุณครับแบงค์ใหญ่ด้วยมันหนักขอบคุณครับ
ช่วยนะช่วยช่วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่พี่กินไม่หมดค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้น่ารักน่าชังเอ้ย
กัตยามีมีลูกนะมีหนึ่งลูกมีหนึ่งลูกแล้วก็มีสอง
อืม
ลูกลูกหายอ่ะ
ลูกหายเอาไปไหนอีกคนนึงแล้ว
ใช่มีสองลูกสองลูกหา
ไปไหนอีกแล้ว
หาสองลูกสองลูกหายสองลูกสองลูกอยู่นี่สองลูก
ไปไหนอีกแล้ว ไอ้หนูเอ้ย เออ น่าอัศจรรย์ใจยิ่ง ผู้หญิงคนนี้ บอกว่ามีสองลูก ไม่หาที่อื่นแต่มาหาที่เรา มันรู้ได้ไงว่าเราก็มีสองลูก
ขอลูกหนึ่ง
ไม่ได้ จะเป็นคนปกติไม่ทองแดง
เออเออส่งลูกนะไม่ทิ้งลูกนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะร้องเพลงกล่อมลูกกันไหม
เอ้ย อ่าร้องเพลงเหรอ
อะอะใช่ไหมหลังลูกนะ
นะ ร้องเพลง
สิ
อย่าทำไมอ่ะ
อยู่ด้วยกันสองเดือน
ไม่มีอะไรกัน
ท้อง
ท้องเสีย
ได้ท้องเสีย
ไปกินอาหารผิดสำแดง
ใช่
แล้วน้องหญิงจะไปไหนนะทีแรกอ่ะหืม
ฮะ
น้องหญิงจะไปไหน
จะไปไหนนะ
จะไปปราบใครนะ
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
เหล่าอสูร
เดี๋ยวท่านพี่จะลองดูว่าศัตรูหมู่มารนี้ จะ ทนทนพิษสอนของพี่ได้หรือไม่
ท่านพี่
เป็นยังไงบ้างน้องหญิง
ท่านพี่
ฮะ
น้องหญิงคิดว่าเอาไว้ไปพรุ่งนี้แล้วกัน
วันนี้รักษาก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวดูดิ
รักษาก่อน เสียดายน่าเก็บไว้กิน
อยากกินก็ทำกินเองสิ อะไรเนี่ย
อย่าทำนะอย่าทำนะกลัว
ผู้หญิงคนนี้ หน้าตาผิวพรรณไม่เหมือนคนปกติทั่วไป บอกว่าเป็นเจ้าน่าจะมีเชื้ออยู่บ้างเราก็น่าจะเชื่ออยู่นะ
ท่านพี่ท่านพี่กล่อมลูกกันนะ
เออกล่อมลูกกล่อมลูก
กล่อมลูกกันร้องเพลงเลยร้องเพลงกล่อมลูกกัน
ร้องยังไงอะ
ร้องเพลงเลย
อ่าอะไรบ้าง
รักลูกนะท่านพี่
อ่า โน่นนะนกเขากลูจุก จุกกลูนกมันเฝ้าดูหาคู่มัน
นกกองคอทำเสียงจะก้าวช่างน่าสงสารนกจะก้าวใจกัดจะก้าว
นี่คำก่อรักสองคำก่อรักเธอไม่จางชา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 
อาจารย์มึงดังตึงดังมึงใจอะมึงใจใจอะมึงจะก้า
ห้าสี่สามสองสามสามสี่สาม
ว อาจจะก้าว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  ท่านพี่ไม่รักน้องหญิง
น้องหญิง
อ่ะ
พี่มีคำหนึ่งจะให้เธอ เก็บไปใช้ในประจำวันชีวิต
อะไรท่านพี่
รำคาญ
อ่ะ ไปก่อนนะ
เออไปพักก่อนนะ
ท่านพี่ดูแลลูกน้องหญิงด้วย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงให้เลย
เอ๊ะจริงนะจริงนะ
จริงเลยจริงเลยจริงเลย
น่ารักจังเลย ไปแล้วนะแม่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างในเลย
ได้เลยได้เลยมีอะไรกินบ้าง
โอ้มิอยากจะกินอะไรล่ะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เอาเอาหมูหมูทอดไหม
ใช่ โอ้ไม่เอาเค็ม
เอาหมูหวานก็ได้
หวานไป
แล้วจะกินอะไร
อะไรก็ได้
มีไข่แล้วทอดไข่ให้กิน
โอ้ไม่เอาน้ำมันเยอะ
เอาอันนี้ไงยำวุ้นเส้น
โอ้ไม่เอาเผ็ดอะ
แล้วจะกินอะไร
อะไรก็ได้
เรื่องมากก็อยากจะแดกอะไรก็ได้ ไปหากินเอาเองเลย
อ่ะน้องหญิงไปก่อนกินขนมผิงก็ได้
เออนมผิงนมผิง
เรื่องคอดี น้องหญิงไปก่อนนะ
เออโชค